ลูกจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนรักของลูก ไม่ว่ายังไงก็ตามพระเจ้าค่ะ
แม่เป็นคนสั่งคุณท้าวพิไลเอง ก็จงรู้ไว้ซะ แม่เองก็ต้องรับโทษนี้ไปด้วย
ใครเป็นคนมอบชุดขาวให้แก่เอื้อย ถ้าไม่ตอบ เราจะสั่งประหารทั้งหมดนี่แหละ
ได้โปรดประทานอภัยให้หม่อมฉันได้ไหมคะหม่อมฉันผิดไปแล้ว
พวกเจ้าใช่ไหม
นางเพคะ นางด้วยเพคะ
แล้วคนที่ใส่ถั่วลิสงในขนม ฝีมือพวกเจ้าใช่ไหม
อย่าเพคะอย่า ทานอภัยให้หม่อมฉันด้วยนะเพคะ คุณท้าวพิไลเพคะ คุณท้าวพิไลเป็นคนสั่งพวกหม่อมฉันเพคะ
จับนาง
อะไร
ลูกสืบความได้ว่า ขุนท้าวพิไลคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์
ลูกพูดอะไรอ่ะ ใครบอกมีหลักฐานหรือยังไง
เอื้อยไม่มีวันใส่ถั่วลิสงในขนม เอื้อยบอกกับลูกเองว่าเอื้อยใส่ถั่วเขียว นางกำนันที่เป็นนางนกต่อให้กับขุนท้าวพิไลก็มาสารภาพกับลูกหมดแล้วพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดขาว หรือถั่วลิสงในขนม
ไม่นะ พระมเหสี
ลูกจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนรักของลูก ไม่ว่ายังไงก็ตามพระเจ้าค่ะ
แม่เป็นคนสั่งคุณท้าวพิไลเอง ก็จงรู้ไว้ซะ แม่เองก็ต้องรับโทษนี้ไปด้วย
ก็ได้พระเจ้าค่ะ ประทับอยู่ที่พระราชวังอันแสนรักของเสด็จแม่ ให้สุขสบายเถอะพระเจ้าค่ะ
พรหมทัต พรหมทัต พรหมทัตกลับมาก่อนลูก พรหมทัต อย่าทิ้งแม่ไปไหนเลยนะลูกนะ
ต่อไปเนี้ย หม่อมฉันจะเป็นชาวบ้านธรรมดาเฉกเช่นเอื้อย หม่อมฉันกราบทูลลาพระมเหสี
พรหมทัต
หากไม่มีทายาทสืบต่อไป คนอย่างท้าวพินทัศน์กับธนาเทพคงจะชอบใจน่าดู
พวกนางหญิงชาวบ้านนั่น ถ้าลูกไม่เจอนางตั้งแต่แรกเรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง